กำลังฝึกร้องเพลงอยู่นะ คุณพ่อเรียกเสียงดังมากเลยอ่ะ คุณพ่อบอกว่าเจองูอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม งูอะไรพ่อ
งูเห่า
ไหน แล้วหนูจะไปยังไงเนี่ย หุย
แลบลิ้นแลบแลบ
ว้ายท่านผู้ชมตัวใหญ่อุ้ยงูเห่าตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบีบหัวมันแล้วเหรอ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
โอเคโอเคท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ไปลูกไป มันเป็นงูเห่าลูกไป
ท่านผู้ชมงูเห่า เดี๋ยวขอท่านผู้ชมอุ้ยเหลืองท่านผู้ชมดูโอ้ยตกใจตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นงูไหมเนี่ยคืองูเห่าใช่ไหมท่านผู้ชม
งูเห่างูเห่า
พ่อเห็นมันแผ่เหรอ
เห็นมันแผ่แม่เบี้ยใส่ลูกอ่ะ
อุ้ย
พ่อก็เลยจับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อได้ยินเสียงลูกเห่า
อ๋ออัตราพ้นทุกข์เหรอ
ใช่
อุ้ย
ไปลูกอย่า
ท่านผู้ชมเดี๋ยวใครดูอีกรอบนึงนะเฮ้ยตกใจเกิดมาไม่เคยเห็นงูเห่าใหญ่ขนาดนี้
ใกล้มัน
โอ้ยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวร
แม่จะไปทุกไป
ไปพ้นทุกข์
พ้นทุกข์มันสวกไป
พ้นทุกข์พ้นทุกข์
พ้นทุกข์มันเป็นงูเห่าลูก
พ้นทุกข์มันจะพ่นพิษใส่ตาลูก
แม่ไล่เขาไปซีพ้นทุกข์อ่ะพ้นทุกข์
พ่อหนูไล่ไม่ได้
ไปไป แม่ไปเปิดประตูพ่ออย่าไปปล่อยแล้ว
โอเคโอเคพ่อนิ่มนิ่มนี่นะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งพ่อท่านผู้ชมดู เดี๋ยวพ่อนิ่งๆกดลงไปก่อนให้ท่านผู้ชมดูโอ้ท่านผู้ชม
เนี่ย
ท่านผู้ชม
เร็วๆเปิด
ใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม
ล้ามือแล้วนะจะปล่อยนะเดี๋ยวเขาตายเนี่ย
เดี๋ยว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 โอ้
งูเห่า
ท้องด้วยน่าจะท้องพ่อ
ไม่ท้องงูเห่าท้อง
ทำไมท้องมันอ้วนอ่ะ
จงงูเห่าอ่ะ
โอ้ย
เปิดประตูเลย
โอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้ยสดร้อนๆเลยทุกคน
ตัวใหญ่มากเลยหนี
ใหญ่ใหญ่เท่าแขนเด็กเลยอ่ะท่านผู้ชม
แม่เอาพ้นทุกข์เข้าบ้านเลย
พ้นทุกข์
เขาจะถูกงู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออ่ะขังเขาก่อนขังเขาก่อนพ่อออกไปแล้วหนูจะขังเขาพ่อไล่เขาเข้ามา
พ้นทุกข์เข้าไป เข้าไป
พ่อไล่แล้วหนูจะปิดประตู
เข้าไป
พ่อ
เข้าไป
เอา
ไปแม่ก็ปิดสิครับ
หนูก็กลัวกะ
หมาจะออกมาไปเลย
พ่อเอาตาพ่อไล่ตามาพ่อระวังนะพ่อระวังพ่อระวัง
เห่าเนี่ยมันไม่ใช่งู
ท่านผู้ชม
ธรรมดา
พ่อจะเอามาทิ้งตรงนี้ทำไม
เอาไปปล่อยไหน
พ่อไปไกลๆนู่นพ่อเดี๋ยวมันจะเข้าบ้านเราอีก หรือว่าไปทางไหนดีเนี่ยพ่อระวังด้วยเด้อไปไปไปไกลๆไปไปไกลเลยเด้อไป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 เราก็กลัวเจ้านะพ่อแผ่เมตตาให้มันด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหมว่างูเห่าอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะ คุณพ่อเอาไปปล่อยแล้วนะคะนู่นไกลๆนู่นนะคะ เราไม่ทำร้ายสัตว์นะคะ ทุกคน โอ้พระคุ้มครอง เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยคุณพ่อเดี๋ยวต้องให้คุณพ่อมาเล่านะคะ ว่ายังไงนะคะ เพราะว่าคุณแม่ซ้อมร้องเพลงอยู่นะคะ เออ แล้วคุณพ่อเขาอยู่ในโกดังท่านผู้ชม เดี๋ยวมาฟังคุณพ่อรอคุณพ่อมาก่อนนะคะให้เขามาเล่าเองว่า ทำไมเขารู้ว่ามันมีงูนะคะ เออ ต้องขังอัตรากับพ้นทุกข์ไว้อะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเขาตามไปเขาจะไปกัดงูนะคะ คุณแม่ก็เสียงสั่นขาสั่นด้วยค่ะตอนนี้ ทุกคน สาธุเทวดาคุ้มครองเด้อ ลูกไม่ฆ่าสัตว์นะคะแต่ลูกก็กลัว ทุกคนดูสิ เนี่ย เห็นไหมว่าเราสองคนตายายนะคะบอกว่าอยู่ในแบบสถานการณ์ยังไงนะทุกคน เนี่ย เมื่อกี้นะคะคุณพ่อนะคะ เขาขึ้นไป จับบนนี้เลยอะทุกคน เดี๋ยวทำไมคุณพ่อไปนานจัง คน ชมคุณพ่อกลับมาแล้วนะคะ หลังจากไปปล่อยงูกลับมานะคะ
ไปลูกเข้ามา
พ่อเป็นยังไงพ่อไปนานมากเลยอ่ะ
มันดุไปปล่อยไกลดิปูน
พ่อหนูยังเสียงสั่นไม่หายเลยพ่อ ไปเล่าตรงนู้นหน่อย พ่อ
ฮะ
เปิดไฟฉายด้วยพ่อเปิดไฟฉายที่หัวด้วย ท่านผู้ชมจะได้รู้ไปที่สว่างสว่างอะ เอาไฟฉายหันไปทางอื่น พ่อเล่าหน่อย
เหรอ พ่อนั่งอยู่ข้างในนู่น
ในโกดังใช่
ใช่พ่อก็นั่งคลายลม พ่อได้ยินเสียงลูกเห่า
ตัวไหน
ทั้งคู่เลยเห่า
เขาผิดปกติ
แล้ว เห่าแล้วกระโชก แล้วพ่อได้ยินเสียงโฟ่โฟ่โฟ่
อ๋อ
โอ้ยพ่อคิดว่างูแน่นอน
พอได้ยินเสียงมัน
โฟ่โฟ่ไง
งูเห่ามันฝูด้วยเหรอ
มันคูโฟ่
ขนาดหนูร้องเพลงเสียงดังพ่อยังได้ยินอยู่เหรอ
พ่อนั่งอยู่นู่นโอ้ยนี่เสียงงูนี่
อุ้ย
พ่อเขาวิ่งออกมาถืออาวุธของพ่อเนี่ยมา พ่อรู้แล้วงูแน่นอนทีนี้พ่อรู้แล้วมันต้องเป็นงูเห่าเพราะเสียงมันโฟ่โฟ่มันดุมาก พ่อก็มาถึงนี่พ่อก็เหยียบตรงนี้ขึ้นไปยืนบนนู่นแล้วพ่อก็ส่องดูตามลูกสองตัว โอ้โหมันชูคอตั้งอย่างนี้เลย
เพราะมันเกือบฉกพ่อนะ
มันจะฉกลูกดิ
แล้วมา
พ่ออยู่ข้างบนนี่มันอยู่ล่างนู่น
อ๋อตอนแรกหนูก็นึกว่ามันอยู่บนแปลงผักแล้วพ่อไปหนีบมัน
ไม่พ่อก็ขึ้นที่สูงไว้ก่อนไง แล้วพ่อก็เห็นเงี้ยเห็นลูกไปกำลัง จะถูกมันฉกไง
สรุปแล้วงูมันอยู่ด้านข้างนี่
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ข้างบนเลยเหรอ
อยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออยู่ข้างล่างแล้วพ่อขึ้นไปข้างบน และ
พ่อต้องขึ้นข้างบนก่อน
แล้วอัตราพ้นทุกข์ก็เห่าอยู่ตรงข้างๆนั้น
เกิดมันกลัวลูกมันพุ่งไปหาพ่อมันฉกพ่อล่ะ
ไม่ใช่แล้วก็อัตรากับพ้นทุกข์ก็เห่าอยู่ข้างๆนั่น
อยู่เนี่ยไง
อ๋อ
ประกบมันอย่างนี้ไงพ่อก็ไม่รู้จะทำไงพ่อก็ มันตั้งคออย่างนี้ไงพ่อก็เอาตรงนี้เข้าไปปั๊บจับอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนกลัวมันผูพิษใส่ตาลูกไง
อ๋อหมายถึงว่ามันพอเอาไปจับมันข้างล่างแล้วก็เอามาข้างบน
จับข้างล่างแล้วขึ้นมาข้างบนเลย กดไว้อย่างนี้ กลัวมันโผล่พิษใส่ตาลูกไง กดไว้
แม่เบี้ยมันใหญ่ขนาดไหนพ่อบอกให้ท่านผู้ชมดู
อุ้ย ฝ่ามือนู่น
โอ้โหขนลุกอ่ะ
ตัวมันยาวเป็นเมตรกว่านู่นไหนเบี้ย
ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมว่ามันใหญ่มากอ่ะ อุ้ยพ่อ ลูกเราสองคนนี่คือดีมากเลยเนาะ
ใช่
เป็นแบบ
เห่าเสียงดังเลย กลัวงูจะผูพิษใส่ตาเขา
ใช่เราให้รางวัลเขาเห็นไหมพ่อที่บอกว่าพ่อเราให้รางวัลเขาตลอดเขาก็มีบุญคุณกับเราเลยอะตอบแทนอะ จับพ่อ
แล้วต้องขอบคุณ FC พี่ก๊อฟด้วยที่ส่งไม้จับงูให้พ่อเนี่ย
ใช่ไม่รู้ว่าพี่ก๊อฟยังติดตามเราสองคนตายายอยู่หรือเปล่าคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
FC พี่ก๊อฟเพราะว่าเครื่องมือที่ส่งมานี่คือจับงูได้
โอ้สุดยอดเลยครับ
หลายตัวมากแล้ว 10 กว่าตัวแล้ว
คุณพ่อจับงูเห่าอ่ะชึบนิ่งเลยอ่ะ
เออมีแบบยาวกว่านี้ไหมฮะ
ยาวกว่านี้มันจะไม่มีกำลังดึง
อ๋อเอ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 อ
แค่นี้แหละแม่ งูเนี่ยมัน
เออเออเออ
นี่ไงเราต้องไวกว่ามัน
อืม
ชึบคอมันเลย
พ่อจำได้ไหมถ้าไม่มีเครื่องมือนี้นี่คือ
โอ้แย่เลยนะเนี่ย
เออเออพ่ออาจจะโดนฉกอะเนาะ
ใช่ครับ แต่นี่คือถือว่าสุดยอดเลย
เออ
ใช้ได้เลยนะเนี่ย
พ่อพ้นทุกข์ กับอัตตานี่ โคตรเก่งเลยเนาะเนาะ
พ้นทุกข์เนี่ย สุดยอดเลยนะเนี่ย
ใช่พ้นทุกข์ number one ค่ะเรื่องจับงูค่ะเรื่องเห่างู
เรื่องเห่างูนี่สุดพ้นทุกข์เนี่ย
พ่อแล้วเขา พ่อหนูถามว่า พ้นทุกข์เขานอนอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
ที่รถแล้วเขารู้ได้ไงว่างูมา
เขาได้ยินเสียง
อ๋อ
แล้วเขาก็วิ่งมาเห่า แล้วก็ไอ้ตัวร้ายนี่ก็วิ่งตามป้าเขามา
อ๋อเฮ้ยแสดงสัญชาตญาณพ้นทุกข์นี่ไว
ไว
เกี่ยวกับงูเนาะ
ใช่ครับ จมูกเขาไวมากอะ กลิ่นอะ
เออ ไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชม
แล้วมันเข้ามาทางไหนอะสงสัยมาทางนี้ถ้าเราไป ทลายป่านั่นไงแม่
เออ
งูมันก็เลยแตกตื่น
ลังใช่ไหม
<laughs> ใช่
เนี่ยเหตุผลว่าทำไมคุณแม่ไม่นอนในโกดังนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันต่ำแต่บนรถอ่ะมันสูงท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยบนรถอ่ะมันสูงนะพ่อเนาะ
ครับ
มันปลอดภัยกว่าค่ะ
โอ้โห พ่อเห็นมันชูคอใส่
พอไปตรงนู้นพ่อไปตรงนู้นเออพอไปตรงสว่างแล้วหนูยังเสียง
อัตราน่ะ
สั่นๆอยู่เลยพ่อกับงูนี่หนู
ขันห้ามาลูก มา
ขันห้าไปเนี่ยค่ะท่านผู้ชมขันห้าดำๆเนี่ย
เป็นห่วงเด็กๆมันด้วย
เนี่ยเจอมาหลายชนิดแล้วนะคะอยู่ที่นี่นะงูอ่ะ <laughs> 5-6 ชนิดแล้วนะคะ
เดี๋ยวสักวันเจอจงอางแน่ที่เขาบอกว่าอยู่แถวเนี้ย
ดุ ดุแล้วใหญ่เนาะ
แต่นี่เจองูเห่านะ
มาแล้วใหญ่มาก
งูเห่าตัวนี้จะไม่ธรรมดานะครับ
ดุเขาขนาดเลย
พ่อไปปล่อยนู่นอ่ะพ่อไม่สามารถ ปล่อยอย่างนี้ได้ใช่ไหม
เออ
พ่อก็เอาไปวางอย่างนี้ แล้วพ่อก็ปล่อยทั้งอันเลยแล้วพ่อก็วิ่งก่อน
คะ
แล้วก็ส่องไฟ มันดุมากเลยเสียงมัน
มันจะวิ่งตามพ่อเหรอ
ไม่มันแผ่แม่เบี้ยฟูฟูฟูอยู่ตรงนั้นเลย
ฟูฟูตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วพ่อก็ส่องไฟดูก่อนรอให้มันไปก่อนแล้วค่อยไปเอาด้ามนี้มา เนี่ย
โอ้พ่อยังกลับไปเอาด้ามอยู่
เอาสิ
ไม่หมายถึงว่าทำ
ก็ เราเอาปล่อยอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วเราก็ส่องไฟเราอยู่ห่างๆเงี้ยแล้วเราก็ส่องไฟอย่างเงี้ย
เออ
ดูมันก่อน
อืม
มันตอนแรกมันก็ดุนะฟูฟูฟูตรงนั้น
ระวังมันวิ่งหา
สักพักมันก็เงียบ เงียบเสร็จปุ๊บมันก็เลื้อยไป
อืม
มันเลื้อยไปพ่อก็เห็นมันเลื้อยไปพ่อก็ค่อยๆตามองแล้วก็มันหยิบเอา
อืม
อาวุธพ่อกลับสิ
เออ ไม่ใช่มันไม่โอ้โหท่านผู้ชมวิธีการแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าท่านผู้ชมบอกหน่อยนะ
ไม่มี ถือว่า
โอ้โห
สุดๆถือว่าถูกใจพ่อนะ งูเห่ายังดิ้นไม่หลุดเลย ใหญ่ก็ใหญ่อะหนีบคอดิ้นไม่ได้เลย
อืม ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลยอะ
จับงี้
พ่อ พ่อเรียกหนูนานไหม
นานแม่มัวแต่ร้องเพลงมันดังอ่ะ
เหรอ เออเออ
พ่ออยู่ตรงนู้นนะพ่ออยากจะให้กันลูกพ่อออกมาแล้วพ่อจะได้เอาไปปล่อย
เออเออ
เพราะไม่งั้นอ่ะสองตัวนี้มันยอมที่ไหนแล้ว
อุ้ยใหญ่มากเลยนะพ่อเดี๋ยวพ่อไปดูคลิปเด้อ เท่าแขนอ่ะ
ใหญ่
เท่าแขนเด็กอ่ะ <chuckles> เออ
แล้วงูเห่าเนี่ยตัวใหญ่มันไม่ใช่ยาวนะมันจะสั้น
อืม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 
ประมาณนี้
อืม
โอ้โห
เนี่ยเวลาพ่อทำสวนทำอะไรพ่อต้องระวังนะรองเท้าบูท
พ่อใช้ไฟฉายเนี่ยมาขาดไม่ได้เลยนะเนี่ย
อืม
ฉายสว่างเนี่ย
มันไม่ใช่ขาดไม่ได้พ่อถึงมีไฟฉายบางทีมันก็แบบบ่ได้ไง
ได้เด็กพวกนี้ก็ขาดเขาไม่ได้ด้วย
อืม
เขาจะไวเขาจะเห่าเขาจะนี่
เขาบอกว่าทำไมเขาต้องเลี้ยงหมาอยู่สวนอยู่ป่าเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
คนใต้เห็นไหมพ่อเขาจะเลี้ยงหมากันนะตามอ่ะอย่างน้อยก็หมามันก็
ใช่ครับ
มีสัญชาตญาณไวกว่าเนาะ
ดูดิ
อืม
ดูทำ
คุณผู้ชมดูพ้นทุกข์อ่ะต้องให้เครดิตพ้นทุกข์ด้วยนะพ่อเนาะ
คนทุกเก่งคนทุกเก่ง
เออเนี่ยคือเหตุผลที่
กำลังกินอาหารนะ
ท่านผู้ชมสวนเนี่ยคือมันมีงูเยอะสัตว์มีพิษเยอะท่านผู้ชมคุณแม่ก็เลยคิดกับคุณพ่อว่าเดี๋ยวจะไป มันที่ที่หนึ่งที่เป็นป่าที่เขาชอบเอาหมาไปทิ้งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เราก็จะไปหาลูกหมานะคะมาเลี้ยงอีกสักตัวหนึ่งนะคะเพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆทุกคน มันสัตว์มีพิษมันเยอะค่ะอย่างน้อยมันก็เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันก็ป้องกันอย่างที่เนี่ยถ้าไม่มีหมาเพราะว่าเป็นไงเราอยู่อ่ะ
เราไม่ได้ยินเสียงหรอกเผลอๆจะไปอยู่แถวเนี้ย
เออ นอนอยู่จัดลาบอยู่ตอนเนี้ยเนาะอืม
มาแถวเนี้ย อาจจะค่อยๆเลื้อยมาเลื้อยมาเลื้อยมาเราไม่รู้น่ะ
ใช่ เนี่ย
แต่เด็กๆมันเห่าไง
ใช่
มันได้ยินเสียงปุ๊บมันไปมองเลย
อืม
ถ้ามันเห็นงูแล้วโอ้โห มันโวยวายงงงงังงงงังพ่อนั่งอยู่นั่นเอ๊ะทำไมลูกพ่อมัน
เออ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  เห่า
ถึงมันเห่าแปลก
พ่อรู้ไหมมันเห่าเหมือนเรียกพ่อเลยเนาะ
ๆใช่เห่าแปลกๆต้องงูแน่เลยรีบไฟฉายใส่หัววิ่งมาจับอาวุธ
อืม อืมอืม
วิ่งไปเลยรู้เลย แล้วมันวิ่งอยู่ใต้น่ะงูตกใจมันไง
อืม อืม
ใช่แล้วงู
พอสองตัวเลยเนาะลุมมันอะนะ
ใช่ ใช่แล้วงูพ่อมาอยู่ข้างล่างแล้วพ่อกลัว
<chuckles>
<laughs> วิ่งไม่ทันแก่ก็แก่ขึ้นข้างบนเลย เจออุ้ย สูงขนาดนี้แถม เขาเรียกว่าปือคอคนเหนือเขาแผ่แม่เบี้ย
อุ๊ย สูงเท่าหัวเข่าพ่อเลยเหรอ
ลูกก็อยู่นั่นตัวนี่ตัวอยู่ประกบหน้าหลังอ่ะ มันคิดจะเอาลูกแล้วไง สู้แล้วไง
โอ้
พ่อหุยอันนี้มันเห่านี่
เออ
พ่อตลกตัวเองเหมือนกันนะย่อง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 ยื่นไปใกล้คอมันก่อน
อืม
เล็งก่อน แล้วสัญชาตญาณงูเห่าเนี่ยมันไม่กลัวคนเพราะมันรู้ว่าตัวมันมีพิษไง
อ่า
มันก็มองเฉยๆอ่ะ แล้วคอมันก็ตั้งไง
แล้วมันก็จ้องหน้าพ่อเหมือนกัน
จ้องแต่
โอ้โห
คอมันตั้งไงพ่อก็ตะแคงเข้าใส่เลย ไปถึงคออยู่ใกล้อย่างนี้เล
แล้วมันก็ดิ้นม้วนไอ้นี่พ่อเลยเหรอ
ย จับปุ๊บดิ้นไม่ได้เลย
ก็ต้องไปล้างมือเด้อเผื่อมีพิษมันติด
ไม่มีครับ
ไม่ล้างไว้ก่อนเนาะพ่อเชื่อหนูเผื่อมันเป็นไร
โอ้สุดยอดเลยล็อกแน่นมากอ่ะ งูเห่าดิ้นไม่หลุดเลยดิ้นจนขนาดไหน
อุ้ยต้องเนี่ยนะแบบว่าขอให้บุญรักษานะคะเจ้าของ
ครับขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆนะครับขอบคุณครับ
ที่ส่งมาให้เนาะ ยุคแรกๆเลยนะพ่อเนาะ FC แบบยุคแรกๆเลยที่แบบว่า
ใช่ครับ เพราะพ่อชอบเอามือจับงูไง
ดูแล ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะคะเราไม่ลืมทุกคนนะที่ดีกับเรา
อันนี้เป็น 10 ตัวแล้วนะครับเนี่ยคุณพ่อจับเนี่ย
ใช่ ที่ถ่ายคลิปก็มีไม่ถ่ายก็มีเนาะ
ครับจับแล้วบางทีวิ่งนู่นปุ๊บนู่น
เออ เนี่ยค่ะเนี่ยคือเมื่อกี้จะพูดต่อท่านผู้ชมเมื่อกี้แบตหมดนะคะคือจะบอกว่าทำไมเราต้องขึ้นมานอนบนรถบ้านนะคะส่วนหนึ่งก็คือแบบว่า รถบ้านเรามันสูงค่ะนะคะมันก็อัตรากับพ้นทุกข์เขานอนใต้ตรงนี้ตลอดเวลาค่ะก็คือมันปลอดภัยอ่ะทุกคน
ทำไมเล็บ ยาวอ่ะลูกฮะ
จากสัตว์มีพิษนะคะ
เล็บยาวอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวหน้าฝนนะคะท่านผู้ชมเยอะกว่านี้นะพ่อเนาะ
เล็บลูกยาว ใช่ครับ
ยากหน้าฝนนี่วันเป็น3ตัว2ตัวก่อนนะคะ <laughs>
เล็บยาวอ่ะลูกอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย
พ่อขอบคุณลูกก่อน
วัน
ขอบคุณนะ
พ่อขอบคุณนะมานี่กันมานี่กัน
กลัวพ่อ
มานี่กันมานี่กันมานี่กัน
<laughs> นุก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะลูกให้บุญรักษาเด้อ <laughs> โอเคพ่อนะโอ้โหพ่ออะ พ่อปิดคลิปเลยอะให้พ่อปิดคลิปเลยสำหรับคลิปนี้
ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นให้ทุกคนเห็นนะครับ
<laughs> ใช่
ครับ
วันนี้จับงูเห่าไปหนึ่งตัวคุณแม่ตกใจนะทุกคนยังขนลุกอยู่นะตอนเนี้ย
มันไม่ใช่งูน้ำนะครับ <laughs> นี่งูเห่าจริงๆเลย
งูเห่า วันนั้นงูสิงจับไม่ทันพ่อเล่าให้ท่านผู้ชมก่อน
วันนั้นแต่วันนั้นมีงูสิงด้วยนะครับ
อ่ะ
แต่งูสิงเขาไว
ใหญ่แค่ไหนอ่ะพ่อเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
เขากลัวเรา ตัว ขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชม
ยาวประมาณเมตรกว่า ประมาณเนี้ย เขามาตรงนี้
ตรงนี้ด้วย
มาตรงนี้แล้วพ่อขยับตู้ไง จ้าเอ๋กันเขาก็ตกใจพ่อก็ตกใจเขาพุ่งปู๊ดไปนู่น ไปเข้าที่หญ้านู่น ที่ข้างไอ้นู่นน่ะไอ้มะละกอ พ่อนึกว่าเขาจะไปนู้นแล้ว เป็นว่าไปอยู่ที่น่ะ ใต้ที่เก็บของ พ่อไปดึงสายยางสั่งสั่งสั่ง มาจ้าเอ๋กันนี่มันตกใจพ่อตกใจมันวิ่งไปฝั่งนู้นเลย
เออพ่อตรงไอ้ห้องเก็บของเขานะมันก็อันตรายนะงู
ใช่
เข้าไปอยู่สักวันหนูว่า
ไอ้ไม่ข้างล่างอะต้องเด็กๆพวกนี้มันถ้ามันไป
เออต้องเดี๋ยวต้องเคลียร์สักวันอีกแล้ว เพราะมันเป็น
เป็นงูสิง
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่แบบเราเก็บของปุ๊บหนูมันอยู่สัตว์มีพิษก็จะมาอยู่
ใช่เพราะมันจะมากินหนูอ่ะ
ใช่เดี๋ยวต้องเคลียร์สักวันนึงละ
หนูมันเยอะนะแถวเนี้ย
ใช่ โอเคบ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ
ให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ใช่โชคดีปราศจากภยันอันตรายใดๆทั้งปวงเนาะ
ครับ
ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะโชคดีโชคดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ ลูกๆที่แสนดีพ่อขันห้าอยู่ไหนพ่อไปเอามา พ่อนู่นพ่อไปอุ้มเขามา นี่อยู่บนเนี่ย พ่อ
ปล่อยเขาปล่อยเขา
อ๋อเนี่ยเขาอยู่บนหลังรถเนี่ย
เขาจะอยู่บนหลังคารถนี่
เออเขาก็หวาดระแวงเหมือนกันนะ
ไม่เห็นเหรออะไรตกใส่เขาหน่อยเขาเต้นอ่ะ
เออ พ่อรู้ไหม หนูสังเกตแล้วว่าทำไมเวลาที่อัตตามันเห็นกิ่งไม้มันสะดุ้ง
ใช่
แสดงว่ามันเคยเจองูบ่อยเนาะ
เคยเจองู
เออ
อ่ะขันห้าก็เคยเจอ
เออขันห้าเนี่ยเห็นอะไรเป็นแบบยาวๆไม่ได้ทุกคนสะดุ้งมันน่าจะเคยเจองูกันอะ
กระโดดนี่
เออ
คือเหมือนสปริงตัวเองอะดึงเนี่ย
ใช่ นี่นะคะ เครดิตวันนี้คลิปนี้ให้ยกเครดิตให้ พ้นทุกข์นะคะ เย้ พ้นทุกข์กับอัตตาค่ะ นี่ เดี๋ยวไปหาหมามาเลี้ยงอีกนะคะเพราะว่ามันเยอะจริงค่ะทุกคนสัตว์มีพิษนะคะถ้าเราไม่เลี้ยงหมานี่คืออยู่ไม่ได้ค่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเลื้อยมาตอนไหนใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้ให้ซุ้มให้เสียงเรา
เออ ใช่
แต่พวกนี้เขาจะเรียกเราเลยงกงักงกงักเลย
โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย